ค่ะหลังจากทำฟันเสร็จนะคะ เราก็จะเก็บวัสดุสิ้นเปลืองออกอย่างเช่นแก้วน้ำ suction และกระดาษกันเปื้อนพลาสติก wrap ทุก wrap เราจะทิ้งเคสต่อเคสค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าใยสังเคราะห์ที่ชุบน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดฝั่งผู้ช่วย แล้วก็จะเช็ดฝั่งหมอ เช็ดสายหัวกอทุกสายค่ะ แล้วก็จะเช็ดที่ unit เริ่มต้นจากที่รองศีรษะไปจนถึงรองเท้านะคะ เสร็จแล้วก็จะเช็ดโคมไฟ ตามด้วยสาย suction นะคะ สายดูดน้ำลาย ค่ะ ปิดท้ายด้วย เช็ดอ่างบ้วนปากคนไข้นะคะ เริ่มจากข้างนอกสู่ข้างในค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการ wrap นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในเคสถัดไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะอบห้องฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ซี นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ